สวัสดีครับ
ไปเลยบัดนี้
อาจารย์เป้มาเยือน
ไปเลยบัดนี้
สภ.ลำลูกกาครับผมโอ้ย
ถึงเสือกบัดนี้ใส่เสือก
ครู่บาอาจารย์สายธนูเขาครับผม
สายธนู
นะครับนี่แต่ธนูอาจารย์เป้ครับอยู่สำนักนี่ครับ
สูตรว่า สูตรของอาจารย์ปีแล้วมัน
สูตรอาจารย์เป้ทั้งนั้นเลยครับผม
เท่าไหร่นะ กับแป้งมา กันสีแดงกับสีย่างแล้วครับ
นี่ครับตอนนี้ก็มี3ตัว ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจัดการให้2 3โอเค ไปแล้วครับ โอ้ยเสียงธนูอาจารย์เป้นี่สุดยอดครับ วัน น่าจะโอเคครับผมเพราะว่ามือนี้ล่มโอเคค่อนข้างโอเคครับ อาจารย์เป้กำลังไล่เชือกนะครับผม
แต่ว่าลมเทิงบ่ค่อยอยากแห้ง
บ่ค่อยดีปานใดครับพี่ แต่ว่า เขาไล่ออกไปกันไว้ก่อนอีกก็ได้พี่ นะครับกำลังไล่เชือกครับผม มูเขา กำลังทำการ เสียวขึ้นอีกตัวหนึ่งครับ
โอ้นั่นตัวหนึ่งเนาะ
ตัวแดง2 เมตรครับ
ตัวนี้เขาเอาไปผูกขึ้น
เดี๋ยว ผมว่า
ปีกมันอยู่ร่มแล้ว
เราอยากเอียงฟังนี่บ่ เพราะฉะนั้นผมว่าเราอาจจะต้อง
ผูกขึ้นเนาะ
ครับ เอาแล้วครับ ยักษ์ใหญ่2 เมตรมาอีกตัวหนึ่งครับของไผ่ของปีเติง ไปใส่อันไปใส่อัน รถตามเอาเด้อ เลยครับผม ห่วยห่วยห่วยอย่าไป พันไปทั่วที่ทั่วแดนเด้อ ตอนนี้ก็มีหาตัวครับเพิ่งฝ่าหาตัว1 2 3 4 5นี่เครื่องบินนอนนั้น2 ห้องเบิดเลยครับ นอนนั้น2 ห้องเบิดเลย เอามายังนะโอ้ ปู่วาว
นี่มีวาวขึ้นทั้งหมด6ตัวครับ นี่ วาวหนองอาวาวจานเติงวาวผม ขึ้น3ตัว อาจารย์เปสนุหัวโลนกับมานำครับ ปรมาจารย์สนุ สูตรสนุหัวโลนนี่ครับ เป็นมา เหรียญนำกับทีมงาน ลำลูกกาเขานี่ครับเนี่ยวันนี้ เห็นว่า ซูเปอร์แมน ของน้ำเองกำลังเอามาตอนนี้เพิ่งสิเห็นเช็ดแล้วว่างไปยกี่มือนะครับเห็นปะ นี่อาจารย์เป กับน้องอา เดอะสตาร์กำลังแนะนำสนุกันอยู่
โตครับ มี6ตัวครับ วาวหาง1 2 3 4ตัวครับ วาวเวียดนาม1 2ตัวครับ เวลากำลังจะขึ้น ไม่
ซัดขึ้นด้วย
หลายตัวแล้วครับมื้อนี้
ไป ว่านนะพวกคุณยังไง
วงเราแตกวงเราแตก วงเราแตกเอาไหมครับเอาไหม เลียนยางพระต้นหอดอยู่ครับ แผนกแล่นเบา ตัวนี้ผมมาขึ้น3 เทียแล้วครับ เอาไหมเอาไหมวงเราสิแตกป่ะบัดนี้ เตรียมครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่
สายตัวนี้
โอ้ยวงเราแตกอีกแล้ว
โชว์
ลงสวยลงสวยใกล้จะได้แล้วใกล้จะได้แล้ว ใกล้แล้ว เอาใหม่ครับเอาใหม่ใกล้จะได้แล้ว
เดี๋ยวซื้อไข่บ่
วงเราแตก